สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida 789 นะคะ ช่องของเฮานะคะ เป็นช่องที่ทำเพื่อความบันเทิงก่อนนะจ๊ะ แต่เป็นแม่หมอสายมูนะจ๊ะ ใครสนใจสินค้ามูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมนะคะ บวงสรวงเทพนะคะ กำยานนะคะ แล้วก็น้ำมันหอมระเหยเพื่อบำบัดความเครียดนะคะ หรือสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะ นอนบ่หลับ ห้องอับ ห้องหยังจั่งซี้ ซอยได้ค่ะ ใครสนใจ หรือจะเป็นน้ำหอมสายไทย สายมูมีหมดนะจ๊ะ ใครสนใจแบบใดก็ทักมาถามข้อมูลเพิ่มเติม เรามีโปรซื้อของแถมดูดวงนะจ๊ะ ประมาณนั้นนะคะ หรือจะเป็นโปรในราคาย่อมเยาดูดวงเราก็มีจ้ะ หรือใครอยากดูฟรีนะจ๊ะ เราก็มีนะคะ แต่ต้องไปที่ช่องสีดำนะคะ แม่หมอไลฟ์สดที่ 11 โมงเช้านะจ๊ะ ใครสนใจแบบใดก็ทักมาถามข้อมูลเพิ่มเติม กดเข้าไปที่ว่าเพิ่มเติม สิมีช่องทางติดต่อนะจ๊ะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะคะ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านชายหรือท่านหญิงนะคะ ผู้ใดนะคะ เข้ามาเบิ่งเห็นแม่หมอยืนหัวผู้เดียวก็อย่าตกใจนะจ๊ะ นี่คือสไตล์ปวงๆของแม่หมอนะ แม่หมอสายฮาจ้ะนะคะ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยจ้ะ ขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะจ๊ะ ผู้มีอุปการะคุณเข้าเรื่องจ้ะ วันนี้เวลานี้เฮาใช้ไพ่เราเรื่องในหัวข้อนะจ๊ะ เทวดาประจำตัวคุณอยากสื่อสารบอกอะไรคุณหนอ ว่าซั่นนะจ๊ะ มาลุ้นไปนำกัน นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ได้เลยนะ เพิ่นอยากบอกอีหยังคุณนะคะ ท่านอยากบอกอะไรคุณ อยากรู้และอยากรู้จ้านะคะ แม่หมออยากรู้นะ เดี๋ยวขอไพ่สารไพ่งงงงงงและงงว่าซั่นนะจ๊ะ เรามาดูกันเนาะว่าท่านอยากสื่อสารอะไรนะจ๊ะ ขอดูไพ่ใบแรกขึ้นมาเลยเป็นอะไรหนอ ไพ่ใบแรกขึ้นมา King of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ คุณเป็นคนที่ฉลาดมองการไกล มองโลกกว้าง ท่องโลกกว้างก็ได้นะคะ เป็นคนที่ตามองอีหยังนี่มองไกลๆ บ่มองแบบแคบๆ เป็นคนฉลาดแล้วเว้าง่ายๆนะคะ หรือชอบบินสูง ชอบอะไรที่มันยากๆนะคะ ที่มันปีนป่ายยาก แต่เวลาสำเร็จแล้ว โอ้โห มีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นนะคะ เป็นอะไรที่เลอค่าสำหรับคุณ พูดอะไรคุณชอบทำอะไรที่มันท้าทายแหละ เว้าง่ายๆ ในสายตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบอกประมาณนั้นนะคะ เฮ็ดแล้วดีอะ เฮ็ดโลดค่ะ สิ่งนั้นทำแล้วมองการไกลสิ่งใดไว้ทำแล้วประสบผลสำเร็จดวงของคุณนะ ท่านอยากจะบอกแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นในเมื่อเฮ็ดแล้วถึงจะสำเร็จนะคะ ถามว่าทำแล้วสำเร็จไหม ในเมื่อท่านชี้แนะแนวทางให้แล้ว ก็ต้องสำเร็จสิ ไม่มีที่จะไม่สำเร็จนะจ๊ะ ทำไปโลดนะคะ มา ขอดูไพ่ใบต่อไปค่ะ ไพ่ใบต่อไปคุณเป็นคนใจบุญนะคะ เพิ่นบอกว่าคุณเป็นคนใจบุญ คุณเป็นคนชอบทำบุญ คุณเป็นคนช่วยเหลือคนเท่าที่ทำได้ ยิ่งทำยิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะ คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนเป็นเม็ดเงิน เป็นทรัพย์สิน เป็นเงินตรานะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้รับสิ่งนั้นกลับมาเพื่อความมั่งคั่งประมาณนั้นนะจ๊ะ รวยขึ้นนะคะ มั่งมีขึ้นนะคะ แล้วก็ คุณทำสิ่งใดไว้คุณจะได้สิ่งนั้นกลับมานะจ๊ะ ต่อค่ะ King of ถ้าคนไม่มีคู่คุณจะได้คู่นะ King of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำ คุณจะเจอคู่ที่ดี คุณจะเจอคู่ที่ใช่ คุณจะเจอคนที่สามารถสร้างครอบครัวไปนำกันกับคุณได้นะคะ บุญจะส่งผลให้คุณได้ครอบครัวที่ดี บุญจะส่งผลให้คุณได้เจอคนที่มีความรู้สึกว่าเป็นคู่เป็นครอบครัว และติดต่อกับคุณไปยาวนานนะคะนะ พูดง่ายๆถึงดวงกำลังเป็นดวงขาขึ้นก็ได้นะจ๊ะ ฉะนั้นต่อค่ะนะคะ ต่อเพิ่นอยากบอกหยังอีก ว้าว คุณจะเจอรักแท้อะค่ะ คุณจะเจอรักที่ใช่ คุณจะเจอครอบครัวที่คุณรักเขา เขาก็รักคุณอะ พร้อมก้าวไปนำกันน่ะ คนละมือคนละไม้นะคะ แล้วคุณสองคนก็สิเคมีตรงกัน สิซอยกันเฮ็ด ซอยกันสร้าง ซอยกันมี ซอยกันรวย <laughs> บุ้ย ถือว่าดีนะคะ ท่านสื่อสารออกมาดีมากเลยนะคะ มาต่อค่ะ จะเป็นยังไงอีก โอ้ คุณจะว่า ท่านสื่อสารมาคุณจะรวยนะ จะรวยเร็วรวยช้าขึ้นอยู่ที่ฐานบุญของแต่ละท่านนะจ๊ะ คุณจะรวยอ่ะ คุณจะมีอ่ะ คุณจะมีเงินอ่ะ คุณจะทำธุรกิจสิ่งใดคุณก็จะประสบผลสำเร็จ จะน้อยจะเร็วจะช้าขึ้นอยู่ที่ฐานบุญของแต่ละท่าน แต่บุญจะส่งผลให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการ ได้สิ่งที่คุณปรารถนา ได้สิ่งในสิ่งที่คุณต้องอยากได้ อยากเป็น อยากมีนั่นแหละค่ะนะคะ มาต่ออีก ท่านอยากบอกหยังอีก อยากรู้เหลือเกิน The Fortune Teller นะคะ ดวงของคุณกำลังเป็นดวงขาขึ้น โชคชะตากำลังจะเหวี่ยงให้คุณได้รับสิ่งดีๆ คุณกำลังจะอยู่ในจุดที่อยากได้สิ่งใดคุณจะได้ อยากมีสิ่งใดคุณจะมี บุญกำลังจะส่งผลให้คุณได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ความรักจากแต่ก่อนถ้าไม่เจอความรักที่ดี ต่อไปนี้คุณจะเจอความรักที่ดีนะจ๊ะ เจอคนที่สามารถสร้างครอบครัวไปนำกันและซอยกันเฮ็ดนะได้หมดนะจ๊ะ คุณมี energy ความรวยนะคะ คุณมี energy ความรวยนะ มาต่อค่ะ ไพ่ The Magician คุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น และเป็นคนที่มี sixth sense แรงนะคะ สื่อสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมากกับเรื่องโหราศาสตร์ก็ได้นะ สิ่งที่เหนือธรรมชาติ สิ่งที่จับต้องบ่ได้อะ ประมาณนั้นนะคะ และคุณก็จะเป็นคนที่เหมือนสวรรค์จัดสรรน่ะ อยากได้สิ่งใดคุณสิได้ เพราะคุณเป็นคนที่ถ้าเชื่อเรื่องนี้แล้วกรรมชั่วคุณสิบ่เฮ็ดแท้นะจ๊ะ ความรักก็กำลังดี คนดีก็กำลังเข้ามา เพราะบุญนี่แหละส่งผลให้คุณได้รับสิ่งนั้นนะจ๊ะ โอ้ย บ่ธรรมดานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเพิ่นก็สิบอกว่าดวงของคุณดีแล้วเฮ็ดต่อไป The Judgment นะคะ โชคชะตาบุญกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นกำลังจะดลบันดาลให้คุณได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ ฉะนั้นอย่าละเว้นกรรมชั่ว <laughs> อย่าละเว้นกรรมชั่วว่าซั่นให้ละเว้นกรรมชั่วนะคะสิได้บ่พ้อสิ่งที่บ่ดีนะคะ ถ้าคุณละเว้นกรรมชั่ว คุณก็สิได้พ้อแต่สิ่งดีๆ สิ่งบ่ดีคุณก็สิบ่พ้อประมาณนั้นความหมายของแม่หมอนะคะ ละเว้นกรรมชั่วทั้งปวงให้ทำแต่สิ่งดี รับรองจากนี้ไปชีวิตของคุณจะเหมือนกับคือเดินย่างขึ้นบนสวรรค์เห็นปะชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆ ความสุขในชีวิตครอบครัวก็ดีขึ้น แต่คนโสดจะเจอคู่ที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเพิ่นก็บอกว่า สิ่งดีๆกำลังจะจัดสรรให้คุณได้สิ่งที่คุณปรารถนาว่าสั่นละเบ้ยบ่ธรรมดานะเนี่ย ชีวิตคุณดีแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกแบบนั้นนะ แต่ก็ต้องลงมือเฮ็ดนำเด้อนะคะ ถ้าบ่เฮ็ดก็เป็นไปบ่ได้นะจ๊ะโชคชะตานะคะ บนโลกใบนี้ต่อให้คุณดวงดีขนาดไหนคุณก็ต้องเฮ็ดอยู่ดีนะคะ มาต่อค่ะอยากรู้อีกเป็นอย่างไร The Hangman นะคะ ถ้าหากความรักถ้าเปรียบเสมือนความรักคนรักเก่าแฟนเก่านะ คุณกำลังจะถูกปลดปล่อยนะคะ คนรักเก่าที่มีประเด็นคนรักเก่าที่บ่ทันได้เคลียร์กัน คุณจะเคลียร์กันได้นะ ถึงเวลาจะคุยกันรู้เรื่อง ถึงเวลาจะปรับความเข้าใจกันได้ ถึงเวลาจะเคลียร์กันได้ ถึงเวลาแล้ว ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่คุยกันบ่รู้เรื่องสิคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น เห็นไหม คุณเป็นคู่กันอะ Strength ราศีสิงห์ถ้าเปรียบเสมือนคนรักเก่านะ ถ้าเป็นคนรักเก่าคุณเป็นคู่กันคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันจ้ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก ถ้าหากเป็นคู่กันการกลับมาการแก้ไขการพูดคุยกันครั้งนี้สิเข้าใจกันมากขึ้นสิคุยกันได้สิคุยกันรู้เรื่องนะคะ แต่ก่อนอาจจะแบบคุยกันหูซ้ายทะลุหูขวาหรืออาจสิบ่มองหน้ากันเลยก็ได้นะคะ แต่ก่อนนั้นนะเพราะเว้ากันบ่ได้เว้ากันยามใดสิฆ่ากันยามนั้นเว้ากันยามใดก็สิย่ำคอกันยามนั้นนะคะ แต่นะคะหลังจากนี้ไปถ้าหันหน้ามองหันหน้าเว้ากัน <laughs> หันหน้ามองกันว่าซั่น <laughs> โอ้ยอยากหัวแด้ว่าซั่นหันหน้ามองกันก็สิมองตาแล้วรู้ใจเห็นบ่ I love you เบ้ยคักนะคุณกับฉันรักกันปานจะกลืนกินตอนนี้ ความรู้สึกเปลี่ยนไป ความคิดก็เปลี่ยนไป ใจเราสื่อสารประสานกันมากขึ้นประมาณนั้นนะทั้งใหม่และเก่านะ ถ้าเป็นใหม่เลยก็จะเป็นคนที่เคยมีตำหนิมาก่อน คนเคยที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักมาก่อนนะคะ มาเจอคุณก็ใช่เลย คนนี้ใช่เลย ประมาณนี้เลย คนสวยขนาดนั้น คนหวานต้องเป็นเธอ <laughs> ได้แค่นี้ละแม่หมอฝืนต่อบ่ได้นะคะ ทุกอย่างกำลังดีกลมกล่อมใช่เลย ประมาณตัว มาขอดูต่อค่ะ แล้วมาดูกันนะคะ แนวโน้มนะคะ ในเมื่อท่านบอกว่าดีทุกด้านเลย ความรักก็จะดี การเงินก็จะดีนะคะ จะได้สิ่งที่ปรารถนา เพราะบุญกำลังจะส่งผลนะคะ ท่านบอกแบบนั้นนะ ความรักก็ดี ความรวยก็มาโอ้ยมีอย่างที่บ่ดีเนี่ยดีเมื่อสุอยางปั่นนี่สิเอาหยังอีกบาทที่นี่ มาดูค่ะ แล้วในเมื่อดีขนาดนี้แล้วสวรรค์จัดสรรอีหยังให้แน่อีก เริ่มต้นใหม่ค่ะ เริ่มต้น chapter ใหม่ เริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ถ้าสำหรับในเมื่อดวงจะเจอก็ต้องเริ่มต้นอยู่ดีในกรณีที่แม่หมออยากเจออันนี้เช่นบางท่านยังไม่เจอใช่ไหม ถ้าหากคุณมีทรายแล้ว ทรายต่างๆบ่ว่าสิเป็นเรื่องความฮักบ่ว่าสิเป็นเรื่องงาน ทุกอย่างต้องเริ่มต้นนะในการเริ่มต้นการเรียนรู้ก็ต้องมีสิงานอีหยังล่ะเสียหยังก็เรียนรู้เข้าไปค่ะ อยากเรียนรู้อยากทำธุรกิจอะไรก็ต้องเรียนรู้ ทั้งข้อต้องทำอย่างไรต้องบริหารอย่างไรนู่นนี่นั่นส่วนเรื่องความรักนะคะ ถ้ามาก็ต้องเริ่มต้นค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปช้าแต่ชัวร์ประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นใจเย็นๆได้ทุกอย่างดีเองมาดูต่อค่ะในเมื่อท่านบอกให้เรียนรู้เริ่มต้นฝึกฝนพัฒนาเรียนรู้และทุกอย่างดีค่ะนะจ๊ะมาต่อค่ะ ขอดูไพ่ใบต่อไปเห็นไหมไพ่ The Sun ขึ้นมาบ่งบอกถึงการเรียนรู้การเริ่มต้นครั้งนี้เหมือนสวรรค์จัดสรรเหมือนสวรรค์จัดวางไม่ว่าสิเป็นเรื่องความฮักบ่ว่าสิเป็นเรื่องการงานบ่ว่าสิเป็นเรื่องการเงินเหมือนชีวิต อันเคยได้ยินคำว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอเห็นไหมไพ่ The Sun ขึ้นมาสำหรับนี้ความอุดมสมบูรณ์มาครบเลยนะคะ เริ่มต้นแล้วดีค่ะ ฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งรีบค่ะนะคะ เรียนรู้เรื่องงานก็เรียนไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเฮ็ดนะคะ ถ้าเจอสิ่งที่ชอบแล้ว ส่วนถ้าสมมติเรื่องความรักก็ค่อยๆคุยค่อยๆเว้าค่อยๆสร้างค่อยๆมีปฏิสัมพันธ์กันค่ะบ่ว่าสิเป็นใหม่หรือเก่านะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ อยากรู้อีก The Hierophant ไพ่พระเห็นไหมขึ้นมาคืนไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่สิ่งที่มองไม่เห็นนำพาให้คุณสองคนได้มาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งได้มาให้เริ่มต้นงานใหม่ได้เริ่มต้นสิ่งดีๆได้เริ่มต้นสิ่งนั้นนะคะ ฉะนั้นนะคะแม่หมออยากให้ทุกคนลองตั้งสติดูนะคะ ถ้าหากใครมีทรายต่างๆที่สื่อบอกแล้วนะคะ ก็ลองเปิดโอกาส เหมือนคนเฮาถ้าไม่เปิดโอกาสสิบ่รู้นะถ้าบ่เปิดโอกาสนะคะ ก็จะไม่เข้าใจว่าจะต้องทำอย่างไรจะต้องเป็นอย่างไรอะไรใด ๆนะคะ ต้องเปิดโอกาสเท่านั้น ส่วนเปิดโอกาสแล้วสิไปได้บ่ได้ก็ต้องเบิ่งกันอีกทีนะจ๊ะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะมาต่อค่ะ อยากรู้อีก Queen of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณยังไงรวยแน่นอน จะรวยน้อยรวยเยอะขึ้นอยู่ที่ฐานบุญนะคะ แล้วความรักก็จะดีจะช่วยกันสร้างช่วยกันมีช่วยกันรวยนะช่วยกันสร้างบารมีสองคนหนุนกันให้ซอยกันทำมาหากินซอยกันรวยละค่ะ ประมาณนั้นนะคะ Four of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณจะถ้าคนยังไม่มีบ้านสิมีบ้าน ถ้าคนยังไม่มีคู่จะได้คู่ ถ้าคนยังไม่ได้แต่งงาน คุณจะแต่งงานและอยู่นำกันซอยกันรวยค่ะนะจะรักกันมากขึ้นจะเข้าใจมากขึ้น ในกรณีคนที่เป็นคนรักเก่า คุณจะเข้าใจกันมากขึ้น คุณจะคุยกันได้มากขึ้น คุณจะประนีประนอมกันมากขึ้น คุณสิบ่ทะเลาะกันอีกแล้วจะประนีประนอมคำว่าประนีประนอมเนาะแต่คำว่าประนีประนอมของแต่ละคนบ่คือกันนะคะ คือบอกกันรู้เรื่องนะคะนะ ฉะนั้นนะคะแม่หมอเอาใจซอยนำทุกๆคนเด้อนะคะ ใครที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะของคุณประจำตัวคุณบอกว่า ของคุณให้เปิดรับสิ่งใหม่ ๆ นะคะ หมายถึงสิ่งมีทรายมาแล้วอันใดลองเบิงถ้าเป็นคนเก่าบ่ใส่ก็ตัดจบบ่ใส่เรื่องแปลกค่ะนะ ฉะนั้นเพราะดวงชะตานะคะ จะเป็นช่วงดาวพระอาทิตย์โยกย้ายเพิ่งจะเดือนที่แล้วเนาะนะเดือนที่แล้วอะ่ะ ฉะนั้นก็จะคุยกันเรื่องความรักก็จะเข้าใจนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะ ในเมื่อท่านบอกว่า perfect ขนาดนี้แล้วชีวิตของคุณเนี่ย จะสมหวังในรักตามที่คุณต้องการไหม ขอดูหน่อยซะจะสมหวังบ่เอารักที่สมหวังบ่อยากรู้นะคะ อยากรู้ว่ารักจะสมหวังไหมว่าสันตัว มาขอดูหน่อยสิไพ่ใบแรกขึ้นมาไพ่ใบแรก Knight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูปวดหัวค่ะ ความรักนะจ๊ะ คือต้องเข้าใจคำว่าความรักเนี่ย มันไม่เหมือนจับวางเนาะเหมือนจับปูใส่กระด้งอะปูกับสิแลนวนกระด้งอะเจ้าคิดว่าปูก็คนหนึ่งก็สิอันอยากปีนออกจากกระด้งคนหนึ่งก็สิบ่ให้ออกอะค่ะ ประมาณนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่ว่าบ่ปวดหัวเลยก็คงเป็นไปบ่ได้นะ it's not possible นะจ๊ะฉะนั้นต่อค่ะ Knight of Wands ปวดหัวเครียดนะจ๊ะแล้วความรักจะเป็นยังไงเนาะแต่ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของเขา ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของความรักคุณจะรับมือได้นะคะ ฉะนั้นคุณจะรับมือได้ถ้าพอ Queen of Wands ขึ้นมา คุณจะบริหารจัดการได้ดี แยกให้ออกธรรมชาติความรักเป็นอย่างไร แยกให้ออกธรรมชาติการงานเป็นอย่างไร แล้วแยกออกทุกอย่างแล้วคุณจะเข้าใจนะจ๊ะ Queen of Wands ธาตุไฟนะจ๊ะแม่สิงห์ธนูความรักก็มีบ้างต้องประคับประคองนะคะ แต่ท้ายที่สุด คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกัน เห็นไหมไพ่ขึ้นท้ายที่สุดเขาก็เลือกคุณอะไม่ว่าปัญหาประเด็นใด ๆ เกิดขึ้นนะคะ ความรักก็จะคุยกันเข้าใจ คุณมีสง่ามีบารมีอ่ะเขาก็เลือกคุณอยู่แล้วท้ายที่สุด The Empress คุณเกิดวันศุกร์ได้นะหรือคุณเป็นคนที่คู่ควรที่เขาจะเลือกกับท้ายที่สุด ไม่ว่าจะไปบ่ว่าสิไปไสมาไสเขาก็เลือกคุณอยู่ดีท้ายที่สุดนะคะ มาอีกหนึ่งใบเห็นไหมโอ้ย my god ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น คุณสองคนไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเหตุผล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test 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 ฮัลโหล test นะจ๊ะ ฉะนั้นท้ายที่สุดเขาก็เลือกคุณ ถ้าคุณเข้าใจเขานะ ความรักนะคะ ความเคยได้ยินคำว่าคนก็สิมักบอกว่า ความรักมันเป็นอะไรที่เข้าใจยาก ถ้าถูกใจอะไรได้หมดนะ ความรักอะ่ะเขาวัดกันที่ความถูกใจ ไม่ได้เกี่ยวกับเงินทองบางทีนะ บางทีนะ แต่นะคะกับว่าไม่ยอมกับมันกับบ่มีไผยอมกัดก้อนเกลือกินดอกเนาะนะคะ เอาเป็นนั้นว่าเอาแค่พอประมาณนะคะ ถ้าถูกใจก็ใช่เลยล่ะนะคะ คนเฮามองกันที่ option ก็จริงอยู่แต่บนโลกใบนี้ option อย่างเดียวก็ใส่ว่าสิได้ผลนะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าผู้หญิงที่รวยถูกเทก็เยอะ ผู้ชายที่หล่อก็ถูกเทก็เยอะ เพราะต่างยุคนี้เป็นยุคที่ทำมาหากินได้ทั้งคู่นะคะ ผู้หญิงก็ทำงานเก่ง ผู้ชายก็ทำงานเก่ง ฉะนั้นเก่งต่อเก่งมาพ้อกัน เขาก็บ่ได้แคร์คำว่าเขาเก่งค่ะ แต่เขาแคร์คำว่าเข้าใจฉันหรือเปล่า เข้าใจคู่กรณีไหม เข้าใจคนของฉันไหม เข้าใจสิ่งที่ฉันต้องการไหมนะคะ เขาวัดกันตรงนี้ เว้าแล้วเข้าใจยากเนาะความฮักนะจ๊ะ ฉะนั้นนะคะ อยู่ที่คุณเลย แต่ท้ายที่สุดสำรับนี้เขาก็บอกว่าคุณก็เป็นคนที่เขาเลือกอยู่ดีนะคะสิเลือกโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็อยา แต่ท้ายที่สุดเขาก็จะเลือกคุณนะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะอยากรู้อีก จะจบจังใดนะคะ ต่อให้ดูเหมือนเหนื่อยเห็นไหมแต่เขาก็จะพยายามเพื่อคุณ ถ้าเป็นคนเก่านะ ถ้าเป็นคนใหม่นะคะ ถ้าเป็นคนที่คุณดีลอยู่ เขาเป็นเด็กกว่าคุณได้นะ หรือคุณเด็กกว่า ต้องมีความคิดมุมมองวุฒิภาวะแตกต่างกันก็ได้ แต่เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีpassion ในการทำงานนะคะ และเขาเป็นคนที่สวรรค์จัดสรรไหมเรามาดูกันนะว่าให้มาเจอคุณแต่แม่หมอเชื่อนะ เห็นไหมรอนิดนึงค่ะ เขาเป็นคนที่สวรรค์จัดสรรนำพาให้มาพ้อกัน ท้ายที่สุด คุณสองคนเป็นคู่กันอะเป็นคู่ที่สวรรค์จัดสรรนำพาให้มาพ้อกันเด้อนะจ๊ะ เห็นไหมองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณเคารพ หรือเป็นลูกศิษย์องค์พ่อพระพิฆเนศก็ได้ ท่านดลบันดาลให้คุณสองคนได้มาพ้อกัน หรือคุณกับเขาเป็นลูกรักขององค์พ่อก็ได้ได้หมดนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าหากคุณเป็นลูกรักขององค์พ่อพระพิฆเนศเขาก็เป็นลูกรักขององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ คู่กันแล้วสิไปไสนอนะ จะลงเอยกันได้ด้วยดี ถ้ามีประเด็นก็จะคุยกันได้จะเคลียร์กันได้เก่งต่อเก่งมาพ้อกัน แต่ท้ายที่สุดคุณสองคนจะเชื่อมกันติดจ้า ว้าว my god perfect perfect และ perfect นะจ๊ะ ฉะนั้นเอาใจซอยทุกคนเด้อนะคะ ขอให้ทุกคนมีคำว่าโชคดี ไพ่ขึ้นมาคุณเป็นคู่กันที่สวรรค์จัดวางให้นะคะ แต่ถ้ามีประเด็นก็จะคุยกันได้เคลียร์กันได้ แต่คุณสิไปต่อหรือพอส่ำนี้บ่อันนั้นบ่รู้ล่ะก็คนเก่าคนใหม่ไปคิดเอา แต่คุณเป็นคู่ที่สวรรค์จัดสรรนำพาให้มาพ้อกัน ส่วนคุณสิไปต่อหรือพอส่ำนี้อันนี้ขึ้นอยู่ที่ใช้ดุลพินิจวิเคราะห์ของแต่ละท่านนะจ๊ะ เพราะว่าความต้องการของแต่ละท่านก็บ่คือกัน ความคิดมุมมองเรื่องความฮักบ่มีไผผิดไผถูกจ้ะ แต่คุณเป็นคู่กันบ่เอาก็บ่ใช่เรื่องแปลก <laughs> ไม่เลือกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะจ๊ะ เลือกคนใหม่นะคะ ฉะนั้นเอาเป็นว่าอย่าอินหลายจ้ะ แม่หมออินตามหน้าไพ่นะคะ และแม่หมอน้อมรับด้วยนะคะ ถ้าคนเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ คำว่าบังเอิญไม่มีจ้ะ คู่กันน่ะ ต่อให้อยู่คนละมุมโลกก็ยังมาเจอกันอยู่ดี แต่เขากับคุณได้เป็นคู่กันนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเอากำลังใจให้กับทุกๆคนเด้อ อย่าอินหลายนะ แม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้ว ผู้ใดอยากอินหลายก็ทักมาหาแม่หมอค่ะนะคะ ก่อนจบนะคะ ก็ขอบพระคุณกับทุกๆคนเลย บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ บ่ว่าสิเป็นสนใจสินค้าหยังก็ทักมาแล้วกัน บางทีแม่หมอตอบบ่ทันควรก็ขอประทานอภัยกับความล่าช้า บางทีก็ไลฟ์สดอยู่สินะ ตอบบ่ได้นะคะ อาจจะเลท อาจจะล่าช้าบ้าง ก็ขอประทานอภัยไว้ตรงนี้ และขอบพระคุณทุกคนเลย ผู้มีอุปการะคุณนะคะ เอาเป็นว่าสนใจอีหยังก็ทักมาแล้วกัน แม่หมอไปก่อนเด้อ ขอบพระคุณทั้งคอมเมนต์ และขอบพระคุณเบิ่งจนว่าจบ และนะคะ ขอให้รวยแล้วรวยอีก เงินทองล้นทับ ขอให้รักดีๆ ไล่ๆทุกคนเลยค่ะ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายจ้า